สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอที่เคยเป็นประจำทุกวันเลยนะ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะ
Okay.
วันนี้ไปดูกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ ก็รอบแบ่งกลุ่มลงเล่นกันมานี่นัดที่ สอง แล้วนะเกมนี้นะ ตีสองตรงคู่บิ๊กแมตช์เลยพวกแกที่ปาร์คเดอะแปรงส์นั่นเองนะปารีส แซงต์-แชร์กแมงพบกับเรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะจ๊ะเปแอสเชชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง จากห้านัดล่าสุดไว้พวกแก ฟอร์มเดียวกับลูกทีมอีเป๊ปเลย ฟอร์มเดียวกันชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เหมือนกัน แต่ head to head หรือการเจอกันโดยตรงเนี่ยซิตี้ดีกว่าเปแอสเชกระจายเลยนะ ห้า นัดที่เจอกันซิตี้ชนะ สาม เสมอ สอง ไม่เคยแพ้ปารีส แซงต์-แชร์กแมงเลยนะจ๊ะดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันหน่อยนะเปแอสเชของมาริซิโอ โปเชติโนประตูเกลอนาวาสแนวรับเนี่ยพวกมาควินยอส เพรสเนลคิมเปมเบ้อัทราฟฮาคิมีพวกนี้น่าจะเป็นตัวหลักนะ ตรงกลางเอลิซากานาเกอันเดเอเรล่าแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยจินี่ไวนาดุมไม่ก็เลนโดเปเรเดสนั่นเองนะส่วน สาม ตัวรุก น่าจะเป็น เอ็ม เอ็น เอ็ม M แรก เอ็มบัปเป้ N นี่เนมา M สุดท้ายคือเลโอเนลเมสซี่นั่นเองซึ่งต้องเช็คความฟิตเลโอเนลเมสซี่นะแต่คาดว่าน่าจะลงสนามทันนะส่วนแมนซิตี้เนี่ยประตูยังเป็นเอดาสันแนวรับก็จะเป็นชาวคันเซโลรูเบนดิอาสนาธานาเก้แล้วก็โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกตรงกลางที่แข็งปังเลยซิตี้นะแบร์นาโดซิลวาเควินเดบรอยแล้วก็โรดรีนั่นเองสามตัวรุกจี๊ดจ้าเหลือเกินริยาดมาเรสแฟรันตอเรสแล้วก็แจ็คกรีลิชนะพวกแกคู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้เจ๊ดำมองว่าโอกาสเสมอมันก็สูงนะคู่นี้นะเพราะมันยอดทีมด้วยกันทั้งคู่คงไม่มีใครอยากเพลี่ยงพล้ำแต่ยังเชื่อในระบบของเป๊ปที่มันดูลงตัวกับระบบที่พอชเล่นเจ๊ดำมีโอกาสดูเปเชหลายต่อหลายเกมโอเคแหละตัวมันโคตรเก่งเลยแต่มันเล่นแล้วมันไม่ค่อยเข้ากัน ต่างจากซิตี้ของเป๊ปที่ไม่ว่าเอาใครลงก็แล้วแต่ระบบมันแข็งปังเลยเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสเสมอสูงแต่ถ้าจะมีผู้ชนะสักทีมหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ โอเค
Okay.
ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First แล้วก็ใน YouTube ฝากไว้ด้วยนะวิเคราะห์บอลล้วนๆเลยนะฝากไปกด Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยที่โอเคเจ๊ดำนั่นเองนะเอ้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ดูฟุตบอลให้มีความสุขสนุกสนานกันแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า